เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าแบบเราทุ่มเททำอะไรทักอย่างมาแทบทั้งชีวิตเลยนะ แต่ดันมาพลาดเอาตอนก้าวสุดท้ายเนี่ยสิ วันนี้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ ที่จะพาเราไปดูเรื่องของการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ ใช่เลยครับคำถามนี้แหละมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย เป็นเรื่องของช่างไม้คนหนึ่งครับ ที่ชีวิตการทำงานของเขาเนี่ยกำลังจะไปถึงบทสรุป แต่เป็นบทสรุปที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย เอาล่ะครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นตรงนี้เลย กับคำว่า งานชิ้นสุดท้ายของช่างฝีมือชั้นครูคนหนึ่งที่กำลังจะวางมือจากอาชีพที่เขารักมาก สามสิบ ปี โห มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันคือเวลาเกือบทั้งชีวิตเลยนะครับ ที่เขาอุทิศกับงานก่อสร้าง มันคือทุกหยาดเหงื่อ ทุกรอยแผล ทุกประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้คนคนหนึ่งกลายเป็นช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ได้เลย สำหรับคนในวงการนะ เขาไม่ใช่แค่ช่างไม้ธรรมดา แต่เป็นเหมือนศิลปินเลยครับ ศิลปินในโลกของการก่อสร้างเลยก็ว่าได้ คือทุกผลงานที่ผ่านมือแกไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่บ้านธรรมดาธรรมดา แต่มันคือความภาคภูมิใจที่จับต้องได้จริง แต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นจนได้ ในช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตการทำงานของเขาเลยนะ เขาดันได้รับมอบหมายงานชิ้นหนึ่ง เป็นภารกิจที่เขาเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน นั่นก็คือ การสร้างบ้านหลังสุดท้าย แล้วก็นั่นแหละครับ งานชิ้นสุดท้ายนี้เองที่มันกำลังจะกลายเป็นทางลัดที่น่าเสียดาย เพราะอะไรน่ะล่ะครับ เพราะหัวใจที่เคยเข้มแข็งและเต็มไปด้วยความภูมิใจของเขา มันเริ่มเปลี่ยนไป แวบแรกที่รู้ ความคิดแบบ โอ้ยจะเกษียณอยู่แล้วนะ ยังจะมาใช้งานกันอีก มันก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขาเลยครับ และความคิดเล็กๆ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนความภูมิใจ ให้กลายเป็นความรู้สึกอีกอย่างไปเลย จากความภูมิใจมันกลายเป็นความน้อยใจครับ ความรู้สึกแบบ เฮ้ยทำงานมาทั้งชีวิตนะทำไมรู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบเลย ความดีที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีใครเห็นค่าเลยหรือไง แล้วไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ กัดกินหัวใจของช่างฝีมือคนนี้ไป ทีละนิด ทีละนิด แล้วสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นครับ ความประณีตที่เคยเป็นเหมือนลายเซ็นประจำตัวของเขา มันค่อยๆ หายไป เขาเริ่มเลือกใช้วัสดุเกรดรองๆลงมา คือทำแบบไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ในใจแกก็คงคิดว่า เอานะ ก็แค่งานชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวก็จบแล้ว เขาพยายามบอกตัวเองแบบนี้ครับ โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียว ว่าการตัดสินใจทำอะไรลวกๆครั้งนี้กำลังจะมอบบทเรียนที่แพงที่สุดในชีวิตให้กับเขา เอาล่ะครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ เมื่อบ้านหลังสุดท้ายหลังนั้นกำลังจะกลายเป็นของขวัญที่ไม่คาดคิด แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ บ้าน สร้างเสร็จเรียบร้อย เจ้าของบริษัทเนี่ยเดินทางมาดูด้วยตัวเองเลยนะครับ เพื่อที่จะมาดูผลงานชิ้นสุดท้ายของช่างฝีมือคู่ใจของเขา ตอนนั้นในหัวของช่างไม้อะก็คงคิดแค่ว่า อืม บ้านหลังนี้สุดท้ายแล้วสร้างให้ใครกันนะ และแล้วคำตอบที่เขาได้ยิน มันก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยครับ เจ้าของบริษัทพูดว่า บ้านหลังนี้ผมตั้งใจสร้างให้คุณเป็นของขวัญวันเกษียณ ใช่แล้วครับ บ้านหลังที่เขาสร้างแบบส่งๆไปให้นางจบๆเนี่ย มันคือบ้านของเขาเอง ในวินาทีนั้นเลยครับ ความตกใจ ความประหลาดใจทั้งหมด มันแปรเปลี่ยนเป็นบทเรียนราคาแพง บทเรียนที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต จินตนาการตามนะครับ วินาทีนั้น โลกของเขาเหมือนหยุดหมุนไปเลย ความรู้สึกมันคงทั้งช็อก ทั้งสับสน ตีกันไปหมด จนมือที่เคยจับค้อนอย่างมั่นคงมาตลอด สามสิบ ปี ตอนนี้มันกลับสั่นเทา ภาพทุกอย่างมันคงฉายซ้ำกลับเข้ามาในหัวเลยครับ ทุกความมักง่าย ทุกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาปล่อยผ่านไป มันย้อนกลับมาหมดเลย เขาเพิ่งจะเข้าใจในตอนนั้นเองว่า บ้านที่เขาจะต้องอยู่ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต คือผลงานชิ้นที่แย่ที่สุด ที่เขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมากับมือ ระหว่างบ้านทุกๆ หลังที่ผ่านมาที่เขาสร้างด้วยหัวใจของช่างฝีมือจริง ๆ กับบ้านของตัวเองแท้ๆ ที่เขากลับสร้างมันขึ้นมาแค่ ให้มันจบๆไป รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เขาเสียใจที่สุดมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเกษียณนะ แต่คือการที่เขาไม่ได้สร้างบ้านของตัวเอง ด้วยหัวใจของช่างฝีมือที่เขาเคยยึดมั่นมาตลอด สามสิบ ปี พูดง่ายๆก็คือเขาทรยศต่อตัวตนของเขาเอง สุดท้ายแล้วเรื่องราวของช่างไม้คนนี้ ก็ย้อนกลับมาเป็นคำถามถึงพวกเราทุกคนในวันนี้แหละครับว่า บ้านที่เรากำลังสร้างกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ชีวิตของเราเอง เรากำลังใช้หัวใจแบบไหนในการสร้างมันขึ้นมาอยู่ครับ